ใส่ล่ะใส่ล่ะ
สวายเลยสวาย
อู้สบายไง
เอาเนื้อตักแม่
อ้าย
อันนี้บ่ได้
ทีมต้องหันไปทางลูกพี่หันหันนะ
เอายังตักเนี่ย
ฮะ
ฮะ
นี่นี่นะตัก
พ่วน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 อู้ยปลาสบายไง ต้มพี่น้องต้มมือนี่ต้มได้ต้มคักๆเนี่ย
ตักครับตักครับ มือกล้องกันละค่าสูบยาอยู่
เอามือใดเนาะตักบัน
เบิ่งโทรศัพท์เฮียลงน้ำด้วยน่ะ
ไอ้ยะ
เขาบ่ได้เอา
เออนี่ปลาสบายตัวงามๆครับพี่น้อง
เอาลงเลยครับ
แม่นบ่
เอาลวดวะเนี่ยเอาลวด
ต้มมือนี่
เอาแบบมันมุน
จักได้เอาลวด
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบรรยากาศครับทีมงานดับแนว Channel ครับผม มื้อนี้มาอยู่ แพร่ครับ มากับอ้ายไส้ครับ กับปลาไทยครับพ่อใหญ่ไทยครับ ไอ้ชัดครับ แน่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 
เออ อัน
อ้าวพี่น้องปองไปครับ
กระดานก็เตรียมไว้เด้อ
มื้อนี้มาอยู่กับบรรยากาศครับอยู่กับสร้างปลานะครับ
แสดงรายได้เจ้าของ สาธิตงาน
มื้อนี้มาบันทางง่อยครับผม
เขาก็ไปเบิ่งที่หลายเที่ยมันได้ง่ายเหมือนกัน
บันทางง่อยครับบันทางง่อยเบิ่งบรรยากาศข้างหลังโอ้ย้อนแสงพี่น้อง
แท้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ออกมาหรอ
มา ซีดเบ็ดครับมาซีดเบ็ด
สิเฮ็ดอยู่ไสซั่น
เบิ่งบรรยากาศด้านหลังครับผม
เฮ็ดอยู่รอนี่ก็ได้ดอกติ เนี่ยลงไปถามรอใกล้ๆนี่เบิ่งเป็นไง
นี่ครับบรรยากาศด้านหลังห้องก็จะเป็นกระชังปลานะครับเนาะ
ได้ก็ได้บ่ได้ก็ไปพุ่น
อยู่แม่น้ำมูลครับ
อืม ตอนนี้ล่ะ
กระชังปลานะบ้านท่างอยพี่น้อง เมื่อนี้มาซีดเบ็ดครับก็พอได้กินได้ยาครับมันอยู่ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ เออปลาไทยกำลังเฮ็ดหยัง
พวกปลาก้อยแล้ว
ปลาไทยเฮ็ดหยังปลาไทย
พวกปลาก้อย
ว่าปลาก้อย ไอ้ปลายังมาก้อยครับมาโซ่พี่โซ่น้องกันเบิ่งแหน่
ปลา ไก่เขาตัวนึง
ปลานกเขา
เออแม่นกเขา
ปลาอีกำเนาะ
ไปกำไปกำ
ปลาอีกำ
ไปกำ
โอ้ยสิก้อยปลาอีกำพี่น้องมื้อนี้
กับปลาไอ้สกาง
เออสกางครับ ก้อยซ้ำนี่พ่อ
แงน
กินสามสี่คน
กินหลาย
พุ่นปลาอยู่กับสั่งพุ่นพี่น้องพุ่นปลาอยู่กับสั่งค้างไว้แล้วพุ่น
ขังไว้แล้ว
อืมค้างไว้ทางขึ้น
ขังหอดนกไว้พร้อม
เออนกก็มีว่าซั่น บ่ก้อยนกครับมื้อนี้ก้อยปลา เอ้ยบรรยากาศพี่น้อง นะคอยติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปลงเบ็ดกัน เพื่อในยักตัว
เก้าสามศูนย์
เดี๋ยวปั่นเหยื่อกันครับ เห็นปลาสวายขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวพาไปฟาดเบ็ด ลงตะกร้อไว้จักบาทกันเพื่อในยักตัว มื้อนี้วันหยุดพี่น้อง หาอยู่หากิน หาเหรียญน้ำใบน้ำไส้เพิ่น มาแล้วเจ้าของเรือเพิ่น
เบ็ดได้แต่เบ็ด
อืมซีดเบ็ดได้แต่เบ็ดเขาว่า
จะมา คนทางไฟต้มปลา สวายสู่กินแซ่บๆ
โอ้ เพิ่นว่าสิต้มปลาสวายแซ่บๆสู่กินว่าซั่น
เจ้าย้อนเอาเนี่ยลูกปีจักตัวโต๊ะตัวนี้ย้อนเอาเนี่ยปลาสวาย
นี่
ย้อนในกระสังละ
มันกินเหยื่อหยังปลาสวาย
เงี้ยนี่แหละ
เหยื่อหอมนี่บ่ นะพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศย่อนเบ็ดปลาสวาย อยู่กับช่างครับ
อยู่มุ่นอยู่มุ่นโอ้ย
เออ
มาหาปลามุ่นปะย้อนปลาในกระสัง
เออ ใส่ล่ะใส่ล่ะ
สวายเลยสวาย
อู้สวายไง
เอาเนื้อตัดไหม
อ้าย
อันนี้พวกนี้
ทีมต้องหันไปทางลูกพี่หันหันนะ
เอายังตัดไหม
ฮะ
ฮะ
พ่วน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 อู้ยปลาสวายไง ต้มพี่น้องต้มมือนี่ต้มได้ต้มคักๆเนี่ย
ตาครับตาครับ มือกล้องกันละข้าสูบยาอยู่
เอามือใดเนาะตักบัน
เบิ่งโทรศัพท์ที่ลงน้ำด้วยแหละ
เอ้ยยะ
เขาบ่ได้เอา
เออนี่ปลาสวายตัวงามๆครับพี่น้อง
เอาลงเลยครับ
แม่นบอก
เอาลวดปะเนี่ยเอาลวด
ต้มมือนี่
ออกแบบบนมูล
จักได้เอาลวด
ปลาเนื้ออ่อนครับสวายงามๆนี่ละจังหน่อยผมก็จะไปย้อนให้กันละ เอ้ยปวดอ้ายปวด มือบ่ว่าง ระวังเด้อระวังเด้อ ตบหูมันไว้
ไม่ได้กินได้หรอก
ไอ้กินมันเอง
ไปกินเอง
เออ
เด้อ
ตบหูมันไว้
เลิกวะ
ย้อนจังไหนมาถือเร็วเดี๋ยวบ่ได้อันอยู่ ห่วยห่วยห่วยค่าสมบัติ เบิ่งเบ็ดค่าเบ็ดค่า มันออกมาอย่างไร
ไม่ขี้ม
จน
ขี้ม
จนจนเอาขี้มผมบ่ ขี้มบ่มีมีแต่กรรไกร ตัดเลยบ่
บัวแล้ว
เกฝ้าไปย้อนฝ้ามาเฮ็ดไอ้ก้อยไก่
โอ้
ช่วยกันเนาะ
ใจเย็นใจเย็น ปล่อยมือกล่องนี่ ออกงานบ่เอาคำมาตัดบัดนี้ จับหูมัน โอ้ยอย่าสูบขิมเนี้ย ปลากันมาก่อนนะ
อ่ะพี่น้องตัวใหญ่อยู่
เออ เอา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 
อ่าจะทีมลงนะไว้หันสร้างดำดำมัน ทุกคน
ไว้ทุบหัวรถนี่ เอา
เอาพี่น้องครับลงไปแล้วครับขั้นหนึ่งครับ นี่นี่ ขั้นนี้ครับขั้นนี้ลงไปแล้วลงไปแล้วไปบันไปเบิ้งบรรยากาศ การก้อยปลาครับ มือนี้ เอ้ยฝนกำลังมาพอดี นะแม่น้ำมูลครับบ้านท่างอย เอ้ยทีมงานดับแนวห้ามือ มาแล้วครับดังไฟอยู่ในเถียงพุ่น ในแพร่พุ่น ไปไปเบิ้งพี่น้อง ให้กับบรรยากาศก้อยปลาครับ
อยู่แบบลูกทุ่งกินแบบลูกทุ่ง
ฟักกระบอกขาดครับ สุดยอดครับ
สุดยอดครับแล้ววะ มันก็บ่ขาดแล้ว
เห็นหน้าคนไหมที่
มันก็บ่ขาด
บ่ขาดนะครับ
ปักมนปานนั้นบ่ บ่ซอยเอา
ลงไปหยำนะ
บ่ซอยเอา
ซอยแล้วครึ่งครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ซอยครึ่งหนึง
มาฟักอีกฟักตัวนี้เพราะมัน
อ่า
ทำไง
เนาะ ต้มปลาครับต้มปลา เตาฟืน อืม ฮะพี่น้อง โอ้ยปลาปึง ปลาปึงหรือปลาสวายก่อน ปลาสวาย เพิ่นว่าต้มเบิดตัวพี่น้อง ต้มเปียดต้มเปียด ต้มเบิดตัวกันตักทีเดียวกลางผู้ผู้ย่อยว่าซั่น แล้วบ่ฟักก้อยทางนั้น
แล้วแล้ว ขันเลย
เสื้อบักหน้านี่ปรุงเด้อ
บ่ต้องบ่ต้องใส่อันนั้นหลาย
ขั้นยังบัด
ใส่อันไหน
เกลือเกลืออยู่บนเกลือ
เอาเกลือใส่แล้วก็คั่นเบียงน้ำลงลงกัน ก็บีบใส่ตามต้ม
เออ เฮ็ดให้เบิ่งไงติล่ะ
โอ้เฮ็ดบ่เป็น
เนี่ย
บอกได้ซื่อ
คือเว้าซื่อได้อยู่ซั่น
เฮ้ย
<laughs> เออ
พี่น้องเริ่มกัน ขั้นก้อยเว้ยเอิ้น
บ่แหลกปานใดมันฟักบ่ได้
เออบ่แดกก็ได้โอ้ยช่วยเอา
ปล่อยเอาอยู่เนี่ย
มื้อนี้หมูแดงมันมีพี่น้องเอาใส่บักหูดเอาบักหูดบักนาว
เจ้าไปเยี่ยมหันหลังมือแล้วบ่ล่ะ
ไว้ ด่างแล้วว่าหั่นก็ด่างแล้ว
โอ้ย
ให้บักหูดคั่นเอาพี่น้องเสียบคือเอา
เหลือปั้นก็ใส่ต้ม
มือนัวปันยัง หูดครับบักหูดบักหูดจักสามหน่วยสักวัน มันสีออกเขียวขาวนะ ได้เกลือนี่บอก น้ำคั่นแล้วก็เทลงหม้อต้มบัดนี้ สุ่มๆเลยคุณเอ้ย คักหลาย
นั่นแล้ว
มันได้ปานใดพี่น้อง จักหน่อยกัน นะแล้วเลยพี่น้องก้อยปลาอีก่ำครับเอ้ยหน้าตา เอ้ย คือ บักหวดเข้าไปครับ ซีมง่าย
ก้าง
ห่วยก้างมันว่าปลาก็มีก้างแล้วเนาะปลายังบ่มีก้าง
โอ้ถือก้างบ่กินดอกมัน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ฝีมือเสียบไก่ครับ
อ้ายน้องแซ่บห้ลายแซ่บหลาย
เอ ยเสียบไร เอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เสียบเสียบครับก้อยไปกำ อ่าถู เบิ่งบรรยากาศทั้งบรรยากาศทางมาพี่น้องเอ้ย ไปไทยมาได้บ่เถอะฝนก็ตกพอแห้ง อืมมาดวงเอาแล้ววะจับดีๆเด้อ ห่วน คอยไตมาครับ ระวังแน่ล่ะมันแห้งเหลี่ยมๆอยู่นั่นลักนั่น ยกไปบ้างนะยกไปบ้างนะ ปลาตกได้มือพี่น้องอาถู มามามา ได้พักยังหรอมา ฮะ โอ้ยใจดีใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาหอดนี่ต้องหมอบต่ำด้วยพี่น้องเด้อ
วัดดวงนะครับวัดดวงเด้อ
อืม
เออคันผู้ใดเมานี่มาบ่ได้เด้อ
เออ เมาอยู่บ่นี่
เฮ้ย
อืม
รุ่นพญาไทนี่บ่เห็นบ่
<laughs>
สามขวดจังว่ากัน
เออ
อันนี้ขวดเดียว
ต้มเปียกเปียพอดี
โอ้ต้มปลาเฮากับพ่อแห้งแล้ว ควันถวดๆแล้วพุ่น โอ้ยพี่น้อง
เขารวมเขาเจ้าก็บ่มีบัดนี้
โอ้ยพอแล้วซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้ว
เรือซ้ำนี่ละ
โอ้ย
ขาดตลาด
น้ำขึ้นหน่อยน้ำบกด้วยนี่
น้ำบกก็เติม มันยังมีเหลืออยู่ตัวนี้โอ้
น้ำบกน้ำบกเอาน้ำมาเติม บรรยากาศตอนนี้พี่น้องฝนตกฝนกำลังตกครับ ณแม่น้ำมูลครับ แห่งบ้าน
บ้าน ข้างอย
ท่างอย อ่ะพี่น้อง แบตก็กำลังสิเบิดครับ
พ่อใหญ่รอง
เดี๋ยวไปลอง
แค่พองพอร่องครับแค่แพของพอเยร่องครับบ้านท่างอยครับ บรรยากาศ ริมมูลพี่น้อง แบตสิเบิดแล้ว สบาย เรียบร้อยพี่น้องควนทวดทวด ทางดินไม้ กินกับก้อยปลา บรรยากาศนี่หาใส่บ่ได้ครับหาได้มองนี้มองเดียว เพราะว่าไทยอยู่นี่ ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่ซะก่อน หวดหนามาไหมยังพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
เบิ่งโอ้ยบรรยากาศอ้ายเราเดี๋ยวจะมาเล่นน้ำอ้ายใส่ ไอ้ปุครับไอ้ปุ โอ้ยบรรยากาศหนา มาที่แรกครับติดใจเลย ปลาก็ได้พ่อปลา
หาก็ได้หมองนอนก็มี
อืมหมองนอนก็มี
อืมพัดลมก็มีให้โอ้
เดี๋ยวคลิปหน้าอ้ายเพิ่นว่าสิพาไปใส่ปรากฏเครื่องปรากฏข้างแล้ววะ เรายังตาติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไว้จบไว้เพียงที่นี้ครับอย่าลืมกด ซับสไครต์ให้ช่องดับแนว Channel ของเฮานำนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
น้ำใส่ไว้ปุ๊บ น้ำบก